สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง size รองเท้านิดนึงนะฮะเพราะมีหลายคนอาจจะแบบ สับสนเรื่อง size รองเท้าคำว่าตรง size คืออะไร หรือวิธีการเลือก size ควรเป็นยังไง วันนี้เราเอา ห้า ข้อในการเลือก size รองเท้ามาฝากกันรวมถึงคำว่าตรง size เนี่ย true to size คืออะไร ข้อแรกนะเราควรวัดเท้าของเราตอนที่เท้าเราบวม หรือตอนเย็นตอนเย็นตื่นมาเนี่ย เท้ายังไม่บวมเนาะ ก็คือเลือดมันยังไม่เข้าไปนะ เพราะเราควรจะวัดตอนที่มันใหญ่สุด มันกว้างสุดหรือการไปเลือกร้านไปเลือกรองเท้าเราไม่ควรไปเลือกตอนเช้าเราควรไปร้านรองเท้าช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นช่วงที่เท้าเรา บวมใหญ่สุดนั่นแหละนะขยายเต็มที่นั่นแหละนั่นคือเรื่องแรก ไปซื้อรองเท้าหรือวัดเท้าเนี่ยตอนที่ ช่วงเย็นนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ไซส์ที่เท้าเราใหญ่สุดนะฮะ ทีนี้เรื่องที่สอง คำว่า true to size นะถ้าเลือกรองเท้าที่เขาบอกว่า true to size แปลว่ามันตรงไซส์เราไม่ต้องบวกไซส์เราก็ซื้อตรงไซส์ได้เลยแต่คำว่าตรงไซส์เราต้องนิยามให้ถูกคำว่าตรงไซส์โดยปกติแล้วเนี่ย ตรงไซส์เราก็คือ ถ้าเท้าเรายาวสมมุติเท้าผมเนี่ยยาวยี่สิบหกเซน นะยี่สิบหกเซน คำว่าตรงไซส์คือ บวกไปอีกหนึ่งเซน นะแต่บางคนก็อาจจะบวกไปครึ่งเซนนะอันนี้แล้วแต่เขานะ อันนี้มันมันมันเป็นเฉพาะตัวนะแต่ผมว่าคิดว่าเอาชัวร์ๆนะคือบวกไปหนึ่งเซนสมมติเท้าผมยี่สิบหกเซนนะฮะ รองเท้าที่ผมใส่และ ตรงกับนิยามคำว่า true to size ก็จะคือยี่สิบเจ็ดเซนนะฮะก็เทียบได้กับเก้า ยู เอส นั่นเองหรือ แปดจุดห้า ยู เค มั้งนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูสอง สอง สองเบอร์ก็คือ Japan อะ Japan มันจะแบบยี่สิบ สองหกศูนย์หรือสองเจ็ดศูนย์แต่ถ้า ยู เอส ก็จะเป็นเก้า ยู เอส นะอันนี้คือไซส์ที่ผมใส่เป็นประจำเลยก็คือบวกหนึ่งเซนคือบางคน ยังยังอาจจะเข้าใจผิดว่า true to size คือ ตรงคำว่าตรงไซส์อ่ะคำว่าตรงไซส์คือสมมติเท้าเรายี่สิบหก ตรงไซส์เราคือเราใส่รองเท้ายี่สิบหกซึ่งไม่ใช่นะฮะเพราะมันจะมีอีกคำหนึ่งคือ ลดครึ่งไซส์ เพราะถ้าลดครึ่งไซส์แล้วแปลว่ามันจะสั้นกว่าเท้าจริงเราเราก็จะยัดรองเท้าเข้าไปไม่ได้ถูกไหมเอออันนั้นคือเรื่องเรื่องที่สองนะคือคำว่า true to size ข้อแรกคือไปวัดเท้าหรือไปเลือกรองเท้าตอนเย็น ข้อที่สองคือดูป้าย true to size ถ้าตรงไซส์ก็คือก็ซื้อตรงๆไปเลยนะสำหรับคนที่ซื้อออนไลน์แต่ถ้าเขาให้บวกก็บวกหรือก็ถามคนอื่นก็ได้ ข้อที่สามเนี่ย เราควรมีช่องว่างระหว่าง ปลายเท้า ของรองเท้าเนี่ย เขาแนะนำว่า ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เซนแต่ผมคิดว่า หนึ่ง เซนกำลังดีก็คือ หนึ่ง แม่โป้งเคยสัมภาษณ์หลายคนแล้วหันชัยก็จะให้เอานิ้วโป้งทาบตรงปลาย ถ้ามันได้ หนึ่ง เซนเนี่ยมันก็สำหรับพอดีสำหรับมาราธอนนะก็ถือว่าพอดีนะฮะเล็บจะไม่ชนนะฮะ แต่ อี Pro สี่เนี่ย ผมทาบนะ ผมทาบแล้วก็เหลือหนึ่ง หนึ่งแม่โป้งจริงนะแต่ด้านข้างมันเรียวนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหลายอย่างนะ เพราะฉะนั้นการวิ่งเราก็ต้องควรให้รองเท้าเหลือหนึ่งแม่โป้งนะ ข้อที่สี่นะฮะ ข้อที่สี่ก็คือ ถ้าคุณเท้ากว้างหรือ สอง อี ต้องหารุ่นที่มี Y คำว่า Y ก็คือ อ่ามันจะมี สอง อี และ สี่ อี ASICS เนี่ยมี ASICS มี สอง อี มี สี่ อี สำหรับคนเท้า Y แต่สำหรับคนที่เท้า Y จริงๆแล้วอยากได้รองเท้าประเภทที่มันเป็น foot shape อ่ะเช่นพวก Altra หรือ Topo มั้งเออ ก็แนะนำว่าซื้อแบบนั้นก็ได้เพราะบางทีคำว่า Y เนี่ย มันก็ยังไม่ Y มากถ้าจะให้ Y จริงๆสำหรับเราที่เป็น สี่ อี ก็ควรจะเป็น สี่ อี จริงๆนะเพราะมันจะได้ไม่บีบเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้เราเผื่อ เผื่อมากเกินไปนะเผื่อสองไซส์อย่างเงี้ยเผื่อมากเกินไป ปลายเท้ามันจะเหลือเยอะ คือเราเผื่อเราเผื่อพยายามให้ด้านข้างมันเผื่อได้ใช่ไหมพอมันได้แล้วเนี่ยแต่ปลายเท้ามันเหลือเยอะจริง มันจะมีปัญหาตรง ball of foot ช่วงที่เรากดแล้วก็ toe off มันจะเหลือเต๋อมันจะไม่ใช่จุดที่มันพอดีแต่ถ้าเป็นรองเท้า Daily Trainer ซึ่งมันไม่มีช่วง push off ช่วง toe off ช่วงที่มัน เขาเรียก meta locker curve เอ่อ shape ข้างหน้าเชิดอะไรเงี้ยเหมือนพวก Pro สี่หรือพวกคู่อื่นที่มันเป็นซิ่งอ่ะมันก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเพราะมันเป็น แบตแฟตแบนๆวางตรงไหนก็เจอไม่ต้องแบบเจอไม่ต้องกังวลเรื่อง ball of foot อันนั้นก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่า สี่ อี สอง อี พยายามหารองเท้าที่มันเป็นแบบนั้นนะ ฮะ ข้อที่ห้านะฮะ ก็ วิธีการเลือกรองเท้าก็คือเช็คจาก เช็คจากนี่แหละ คนที่เขาเคยรีวิวหรือเพื่อนหรือรองเท้าคู่เก่าที่เรา เคยใช้ ซึ่ง ไอ้คำว่ารองเท้าคู่เก่าที่เราเคยใช้แล้วเราไปถามคนอื่นก็ต้องระวังเช่น มีคนถามเราว่า ใส่เท่าสาโปรสามไหมพี่นะ ใส่เท่า Pro สามไหมพี่เขาบอกว่าใส่เท่าได้นะใส่เท่าได้ Pro สี่ใส่เท่า Pro สามได้ แต่ปรากฏว่า ไอ้คนที่เราถามเนี่ยเขาเผื่อมาเยอะแล้ว นะเผื่อมา หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย แต่เรา ไปตามเขา มันก็อาจจะ error ได้หรือมีมีมีคนถามผมว่าใส่เท่าคู่นั้นคู่นี้ไหมผมก็มักจะถามว่า เอาเรื่องเซนติเมตรมาคุยดีกว่า เพราะบางคนเผื่อมาแล้วไม่เหมือนกัน ใช่ไหมบางคนเผื่อ ศูนย์จุดห้า พอดีเขา บางคนเผื่อ หนึ่ง พอดีเขา บางคนเผื่อ หนึ่งจุดห้า เลย พอดีเขา คือถ้าเราไปตามโดยที่แบบว่ายึดจาก นิยามว่า เขาใช้คู่ก่อนหน้านี้ไซส์นี้แล้วก็ใช้คู่ใหม่เป็นไซส์นี้ เราอาจจะ error ได้ เพราะเราเผื่อไม่ตรงกัน เขาเผื่อ ศูนย์จุดห้า แต่เราต้องเผื่อ หนึ่ง อะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เรา คับได้หรือหลวมเกินไปได้สำหรับบางบางเคสนะ เพราะฉะนั้นเอาเซนติเมตรมาคุยดีกว่า ผมคิดว่าเอาเซนติเมตรมาคุย เช่นอย่างผม สองหกศูนย์ ผมก็จะบอกว่าผม สองหกศูนย์ เท้านะ ตีนเนี่ย <laughs> ตีนเนี่ย สองหกศูนย์ จริงๆ สองหกศูนย์ กับ สองหกหกสาม ผมไปไปไปวัดที่พวก ที ดี ที ดี สแกนอะ ถ้าถ้า สองหกสาม มันจะปัดเป็น สองหกห้า ไป มันก็จะให้แบบว่า ผมก็จะบวกอีก หนึ่งจุดห้า เลยอะ เขาก็จะแนะนำเป็น สองเจ็ดห้า หรือ เก้าจุดห้า แต่ผมว่ามัน สำหรับผมเราคิดว่ามันไม่ไม่โอเค แต่บางคู่ผมก็เผื่อ หนึ่งจุดห้า นะ เช่น หลายๆคู่เลย หรือบางคู่ผมก็เผื่อ สิบ เลย จาก เก้า เป็น สิบ เลยนะ แบบเผื่อ สองไซส์เลยอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่รองเท้าเลย เพราะฉะนั้น คุยกันเป็นเซนติเมตรดีกว่า คุยเป็นเซนติเมตร เอาชัวร์เนี่ยบวกไปหนึ่ง ผม สองหกศูนย์ ผมใช้รองเท้า สองเจ็ดศูนย์ ชัวร์ แต่ ถ้าชัวร์กว่านั้นคือ สองเจ็ดห้า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมใช้รองเท้า สองเจ็ดห้า คือบวก หนึ่งจุดห้า ไปตลอดเลยตลอด แล้วปรากฏว่าบางคู่ที่มันเป็น เอ่อต้องใส่กระชับหน่อย ต้องซิ่งหน่อย ต้องมี ball of foot หน่อย มันจะเจอปัญหา ผมก็เลยต้องมาละเอียดกับตรงนี้ว่าบางทีบางคู่ก็ บวกหนึ่ง บางคู่ก็บวก หนึ่งจุดห้า แต่จะไม่บวกจุดห้า เช่น สองหกศูนย์ เนี่ยจะไม่ใช้ สองหกห้า เพราะมันคับเกินไปนะฮะ คับเกินไป ยกเว้นบางคู่ที่ไม่มีไซส์จริงๆ แล้วเราอยากได้ เช่น เอ่อ เออมันมีหลายคู่อะที่ผมจำใจที่ต้องเลือก แต่ก็อย่างนี้นะครับ ก็ สรุปอีกที ห้า ข้อก็คือ หนึ่ง คือวัดเท้าหรือไปซื้อรองเท้าช่วงบ่ายที่เท้าเรามันใหญ่ วัดเท้าช่วงใหญ่ วัดเท้าช่วงช่วงบ่ายๆเย็นๆที่เท้ามันบวมใหญ่ๆนั่นแหละ อ่ะเรื่องที่สองก็คือดูป้ายนะ true to size ถ้าใช่ก็ซื้อไซส์ปกติที่เราใส่เลยนะฮะ อย่างที่สามก็คือ ปลายเท้าควรเผื่อ หนึ่ง เซนนะบางคน ศูนย์จุดห้า บางคน หนึ่ง บางคน หนึ่งจุดห้า อันนี้แล้วแต่ชอบนะแต่ควรเผื่อเอา safe safe ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง นิ้วโป้ง หนึ่ง เซนนะ ข้อที่สี่ เท้ากว้างต้องดูด้วย สอง อี สี่ อี นะ สอง อี สี่ อี แนะนำง่ายๆว่าก็ ไปที่ร้านแล้วก็ให้เขาวัดเครื่องนั่นแหละ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดไม่มี ผมคิดว่า มันก็มีวิธีหาว่ามันจะมีตัว size chart อะว่าถ้า สอง อี มันจะกว้างเท่าไหร่เป็นสัดส่วนเป็น ratio กับความยาวเท้าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะลองดู นะฮะ ในนี้ไม่บอกรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป ข้อที่ ห้า คือ ลองดูรีวิวจากหลายๆคนต้องหลายๆคนนะเพราะบางคนแล้วต้องต้องเอาให้แท้จริงว่าตกลงว่า ว่าว่าคุยกันเป็นเซนติเมตรดีกว่า ผมว่าคุยเป็นมิลลิเมตรดีกว่า สองหกศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ อะไรเงี้ย เพื่อให้ได้ไซส์ที่แท้จริง อย่าไปแบบลอยๆว่าใส่เท่ากับ Pro สามไหมใส่เท่ากับ Boston สิบสองไหม เพราะ Pro สาม Boston สิบสอง Evo เอส แอล ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ Boston สิบสอง กับ Evo เอส แอล เท่ากัน เพราะมันกว้าง เหลือพื้นที่เลย แต่ว่า Pro สามอาจจะต้องเผื่อ เอ่อ Pro สี่อาจจะต้องเผื่ออะไรเงี้ย Boston สิบสอง ใหญ่กว่า Pro สามหน่อยอะไรเงี้ยมันมันมีความ detail ของมันนะฮะส่วน ในคลิปนี้ถ้าใครสงสัยว่า แต่ละคู่ยังไงถามมาได้เดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วก็พิมพ์ตอบ นะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็คงประมาณนี้สำหรับเรื่องไซส์นะ true to size true to size คือ ย้ำอีกที true to size คือ เท้าเราวัดตีนเราเนี่ยวัดได้เท่าไหร่ช่วงบ่ายนะ <laughs> ช่วงบ่าย วัดได้เท่าไหร่บวกไปอีกหนึ่งเซนนั่นคือคำว่า true to size นะ ประมาณนี้เอานิยามประมาณนี้ก่อนนะ ขอบคุณครับ